สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามร้อยห้าสิบสี่ นายจ้างให้เขียนใบลาออกแบบไม่เป็นธรรมเราจะทำอะไรได้บ้างครับ ทั้งที่เราทำงานมาแล้วหลายปี ถามว่าการเขียนใบลาออกเนี่ย เอามือใครเขียนครับ มือเราหรือมือนายจ้าง แน่นอนครับ มันคือมือของเรา ดังนั้น คุณบังคับมือตัวเองได้ไหมครับ ว่าจะเขียนหรือไม่เขียน อย่าบอกนะว่าคุณบังคับมือตัวเองไม่ได้ ถ้าคุณบังคับมือตัวเองไม่ได้เนี่ย คุณต้องรีบไปพบแพทย์ ว่าทำไมคุณควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าคุณยังควบคุมร่างกายตัวเองได้ มือคุณจะเขียนหรือไม่เขียน มันอยู่ที่ความควบคุมของคุณ อย่ามาอ้างว่านายจ้างสั่งให้เขียน นายจ้างบังคับให้เขียน นายจ้างแนะนำให้เขียน จะเขียนหรือไม่เขียนคือมือของเราครับ ใครจะมาสั่งก็ช่างเขา เราไม่เขียนสักอย่างเป็นสิทธิ์ของเรา นายจ้างจะมาอ้างว่าขัดขืนคำสั่งแล้วจะลงโทษไม่ได้นะครับ เพราะคำสั่งสั่งให้เขียนใบลาออกเนี่ย มันคือคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ การจะออกหรือไม่ออก ต้องเกิดจากความสมัครใจของลูกจ้าง นายจ้างจะมาบังคับให้เขียนไม่ได้ครับ หรือเขาอาจจะบังคับจริงๆครับ อาจจะมาบีบคอคุณ เอาปืนมาจี้ ทำร้ายร่างกายคุณ ทุบตีคุณ บังคับให้เขียน อันนี้เขาก็จะมีความผิดในทางอาญานะครับ ในฐานของการข่มขู่ทำร้ายร่างกาย อันนั้นเราก็ไปเอาผิดเขาในเรื่องที่เขามาข่มขู่เราทำร้ายร่างกายครับ แต่เพียงแค่เขามาบอกหรือว่ามาสั่งให้เขียนใบลาออกเนี่ย มันยังไม่ใช่การข่มขู่ ดังนั้นมือเรานะครับ จะเขียนหรือไม่เขียนบังคับมือเรา ถ้าไม่อยากเขียนก็อย่าไปจับปากกามาเขียน ถ้าอยากเขียนก็เรื่องของคุณ คุณก็หยิบปากกาแล้วก็เขียน แล้วคุณอย่ามาเรียกร้องทีหลังก็แล้วกัน เพราะถ้าเขียนใบลาออกไปแล้ว เท่ากับว่านายจ้างไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายค่าชดเชย เพราะลูกจ้างสมัครใจออกเอง ดังนั้นครับ ไม่สมัครใจก็ไม่เขียน แค่นั้นเองครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ